และคาราบาวขอไว้อาลัยให้กับคนดีๆครับผอ.ช่องเก้าครับ คุณชัยวัฒน์ เฮ้ยคุณแสงชัยสุนทรวัฒน์เฮ้ยวันนี้เป็นไรเว้ยเฮ้ย
ชัย
โดนอะไรเข้ามาเชียงใหม่เนี่ยงงไปหมดเว้ย ที่ต้องเสียชีวิตไปโดยกระทันหันจาก คนที่ ไม่หวังดีนะครับเราทราบมาว่าท่านเสียสละเหลือเกินมาฟังคุณแอดเพิ่มเติมสักนิดนะครับ เราเสียดายครับเราจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกับท่านนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับท่านเลยนะครับ
อาจารย์ผมอยากให้ให้คุณเล็กพูดก่อนนะฮะ
อ่าเชิญคุณเล็กครับ
ผมเองก็ ไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัวหรอกนะครับแต่ผม พอจะทราบเรื่องนโยบายของช่องเก้านะครับ ท่านมีนโยบายอยู่ว่าจะแข่งกับ ไอ บี ซี นะครับเคเบิลซึ่งผมคิดว่า ไอ บี ซี อ่ะคนส่วนใหญ่เริ่มดูกันแล้วนะครับไม่ค่อยมีใครอยากดูทีวีไทยแล้วมีแต่ละครน้ำเน่าโฆษณา มีแต่เพลงงี่เง่านะครับจ้าง ต้องจ้างถึงจะมาเปิดในรายการได้ เขาจะกวาดล้างสิ่งเหล่านี้ให้หมด ผมเองพอได้ยินข่าวว่าเขาจะกวาดล้างสิ่งเหล่านี้ มีความรู้สึกว่า เขามีศัตรูมากมายเหลือเกิน อยู่ๆคุณจะไปไล่เกมโชว์เงี้ยในทีวีซึ่งมีผลประโยชน์มากมาย จะไปไล่เพลงปัญญาอ่อนงี่เง่าซึ่งมันยัดเงินในทีวีไม่รู้กี่ล้าน จะไปไล่ ไม่รู้จะพูดว่าไงอ่ะน้ำนงน้ำเน่าอะไรต่างๆเขาจะกวาดล้างให้มันดีไม่ต้องมีโฆษณา ถ้าเขาทำอย่างนี้เขาต้องตายแน่นอนผมคิดอย่างนี้เลยนะตอนนั้นผมคิดอย่างนี้แล้วตอนนี้ แกเป็นอย่างนั้นจริงๆผมมีความรู้สึกเสียใจมาก มีความรู้สึกว่า มาเฟียเมืองไทยมันฝังรากลึกลงไปเหลือเกินมี มันมี มันมีพวกพ้องเยอะเหลือเกิน แต่ผมจะบอกให้เลยนะว่าคนที่ตายไปก็มีพวกพ้องเหมือนกันนะครับ มีรากของเขาเหมือนกันนะครับเขาทำถูกแล้วนะครับถึงตายไป ยังมีคนสืบต่อผมจะบอกให้เลยว่า วันนี้ไม่อยากพูดให้หนักนะครับแต่ผมบอกให้ว่า เขาไม่ได้ตายเปล่านะครับ
ขอบคุณคุณเล็กมากครับนะครับ ขอเชิญคุณแอดสักนิดนะครับ
แสงชัยโดยส่วนตัวแล้วไม่รู้จักกับคาราบาวและคาราบาวก็ไม่รู้จักกับท่านนะครับ แต่เราชื่นชมในความในความกล้าหาญที่อยากจะมาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงความบัดซบของวงการทีวีในเมืองไทยนะฮะ มันเหี้ยแทบจะทุกช่องเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ และบังเอิญคนคนนี้นะครับเป็นคนที่มี มีหัวใจที่จะทำในสิ่งที่มันดีต่อพี่น้องประชาชนอยากจะให้ระดับการศึกษาของพี่น้องประชาชนไทยสูงขึ้นนะครับไม่ใช่ปล่อยให้แม่งฉายละครน้ำเน่ากันโอ้โห เอา เอาทีวีของพี่น้องประชาชนนะครับมาโฆษณาขายเทปดูแม่งสิพี่น้อง นี่ผมเบากว่าสองคนนี้นะครับ
ใช่น้ำหนักนะ
ผมเบากว่าคุณเล็กกับอาจารย์ธนิตนะ
ใช่ครับคุณแอดเบากว่าผมก็คุณเล็ก
นะครับ แล้วรายการเกมโชว์นะครับแล้วโอ้โหมีแต่เรื่องที่แบบมีสาระน่ากระทืบทั้งนั้นเลยนะครับผมดูนะครับผมสั่งนี่ผมจะบอกให้เรื่องจริงนะครับว่าลูกเยี่ยวรถทีวีแม่งเลยนะลูกผมยืนฉี่เยี่ยวรถทีวีเลยนะ แม่งแบบแค้นมากแต่พอเอิญพอเจอคุณแสงชัยทำอย่างนี้ผม happy มากเลยแต่เสียดายนะครับไอ้ชาติหมาคนนั้นที่แม่งลั่นกระสุนนะครับ แม่ง กูขอท้าตัวต่อตัวเอาเปล่า ถ้ามึงคิดว่ามึงไวมึงก็กูตัวต่อตัว นะ ไอ้เหี้ยหน้าตัวเมียไอ้คนที่สั่งทำนะครับผมขอภาวนานะครับให้อตลลากคอมันมาผมอยากดูหน้ามันไว้น้ำหน้าคนชิบหายคนนี้แม่งทำอะไร นะแค่นี้